ผัดพริกแกงหมูสามชั้นพริกหยวก
Clear River
นะคะวันนี้นะคะเคียจะผัด พริกแกงหมูสามชั้นพริกอ่อนค่ะไปชมกันเลยนะคะหมูสามชั้นค่ะ พริกแกงเผ็ด พริกอ่อน กระเทียม น้ำตาลรสดีค่ะ น้ำมันหอยซอสฝาเขียวน้ำปลาค่ะ ใบมะกรูดค่ะ อะไรนะคะน้ำมันโอลีนค่ะ1ช้อนแกงใส่ลงไปกระเทียมค่ะ1หัวใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ1ขีดค่ะใส่ลงไป ใบมะกรูดฉีกด้วยเพื่อให้ความหอม ระเหยของเขาออกมา หมูสามชั้นค่ะ2ขีดใส่ลงไปเลย หอม2ขีดแล้วก็กินไม่หมดแล้วเนี่ย ปรุงรสค่ะด้วย ซอสฝาเขียว1ช้อนแกงน้ำมันหอย1ช้อนแกง น้ำปลา1ช้อนแกงค่ะ รสดีครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่เพื่อให้นัวนะคะ พริกหยวกหรือพริกหนุ่มค่ะ ประมาณ20เม็ด ชิมค่ะ โอเค ใช้ได้ ฉุนนิดหน่อยนะคะ ลงค่ะ10ใบ20ใบค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ <coughs> ฉุนโทษที เสร็จแล้วนะคะผัดพริกแกงหมูสามชั้นพริกหยวกค่ะ เพื่อนลองไปทำกินกันดูนะคะนี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย